เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ อยู่กับผม 299x เหมือนเดิม วันนี้นะครับทุกคนเป็นวันดีเลย เขาเพิ่งจะได้อัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ เป็น patch 3.7.2 นะครับ แล้วก็ได้แก้บั๊กไปเยอะมากนะครับ ประมาณสัก 20 บั๊กได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยผมจะยกตัวอย่างแค่ 3 บั๊กพอนะครับ อย่างเช่นบั๊ก add-on นะครับ เวลาเราเอา add-on เข้าไปเนี่ย พอเข้าไปในเกมแล้ว add-on ไม่เข้าด้วยนะครับ ก็แก้มาแล้วนะครับผม แล้วก็อย่างที่ 2 คือเป็นเลื่อยของคานิบาลเป็นเสียงเลื่อยครับ เวลาเสียงเลื่อยบั๊กนะ จะได้ยินเสียงเลื่อยตลอดเลยนะครับ ก็แก้มาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนมันจะมีอะไรลอยอยู่บนเหนือหัวของ The White อะนะครับ ถ้าใครเล่น killer แล้วเจอก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมก็หลักๆเลยคือ 3 บั๊กผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วผมจะพยายามขึ้นรูปบั๊กอื่นๆให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็มีอีกข่าวดีข่าวหนึ่งครับทุกคน ใครที่เป็นสายเติมบอกเลยว่าใครที่เป็นสายเติมหรือว่าใครที่อยากจะลองเติมครั้งแรก ผมว่าโอกาสนี้เหมาะสุดๆครับ เหมาะยังไงอ่ะ ก็คืออ่ะมาดูกัน เหมาะก็คือคูณ 2 ครับทุกคนนี่คูณ 2 บอกเลยว่าถ้าเราเติม 59 บาทเนี่ยดูช่องแรกนะถ้าเราเติม 59 บาท ปกติจะได้อยู่ที่ 200 ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คูณ 2 เข้าไปครับเป็น 400 คูณ 2 นะ แล้วก็เติมที่ 149 บาท ปกติได้ 500 จะเพิ่มเป็น 100 เอ้ยเป็น 1,000 ครับ จาก 500 จะกลายเป็น 1,000 อ่ะขอโทษด้วยที่พูดผิดไปตะกี้ แล้วก็ใครที่เติม 300 หรือว่า 299 เนี่ยอ่ะ300 แล้วกันปัดเป็นเลขกลมๆนะครับผม ปกติจะได้ที่ 1,100 อันนี้คือจะเพิ่มขึ้นมา 2,200 เลย คือแบบคุ้มคุ้มนะครับ คุ้มมาก ใครที่ยังไม่เติมหรือว่าคิดอยากจะลองเติมดูเนี่ย ก็สามารถเติมได้ หรือว่าใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้ว โอกาสนี้ก็เหมาะครับ บอกเลยว่าเหมาะมากนะ ผมก็สายเติมคนนึงเลย แต่ว่าช่วงนี้ไม่น่าจะได้เติมครับ จน ออกเลยว่าจนช่วงนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะหมดเขตตอนไหนนะครับ แล้วก็มีหลายราคาอีกให้เลือกเยอะเลยนะครับ มาดูอันสุดท้ายเห็นปะ3,000นะครับ ปกติจะได้อยู่ที่ 12,500 เซลออร่า แต่ว่าอันนี้ขึ้นมา 25,000 เลย ผมว่าถ้าจะเติมอ่ะ เอาแบบเอาทีเดียวไปเลย แต่ว่าเอาแบบคุ้มๆไปเลยทีเดียวสัก1,000แบบเนี้ย1,150เนี่ย เห็นปะได้ทั้ง 8,000 หรือว่าใครที่งบไม่ถึงจะ 600 ก็ได้ 599 เนี่ย หรือว่าจะเป็น 299 ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เห็นหลักๆเลยคือด้านล่างครับ สถานะคิว สถานะคิวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ที่เห็นเป็นสีเขียวเนี่ยคือไม่มีคนเล่นครับไม่แบบว่าไม่มีคนเล่นเยอะ สมมุติว่าถ้าผู้รอดชีวิตฝั่งซ้ายเนี่ย คิวเป็นสีแดงใช่ไหมมีคนเล่นผู้รอดชีวิตเยอะ นะครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกัน ถ้าฝั่งขวาของ killer เนี่ยเป็นสีแดงก็แสดงว่ามีคนเล่น killer เยอะนะครับประมาณนี้เราจะได้เล่นถูกนะครับผม โอเค แล้วก็หลักๆเลยที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้เลยนะครับเป็นด่านคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นด่านของ The Shape หรือว่า Michael Myers นั่นเอง นะก็ได้เพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคมี อะไรอีกหรือเปล่าถ้าผมขาดตกบกพร่องอะไรไปทุกคนก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์ให้ความรู้กันได้นะครับผมก็จะพยายามปักหมุดไว้แล้วกันนะครับโอเคเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเห็นด้านล่างป่ะครับสถานะคิวอันนี้คือสีเหลืองคือมีคนเริ่มเล่น killer เยอะแล้วณเวลานี้นะครับแต่ถ้ากลายเป็นสีแดงมันก็แสดงว่ามีคนยิ่งเล่น killer เยอะขึ้นไปใหญ่นะครับ ประมาณนี้เลย วันนี้เราจะมารีวิวด่านกันเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านตอกแลมคินเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะกับด่านใหม่ด่านนี้เดี๋ยวผมต้องขอโทษ Survival ทั้ง4คนนะครับผู้รอดชีวิตทั้ง4คนเลยเกมนี้ผมขอ เดินดู map แล้วกันนะครับผมไม่ไล่ไม่ฆ่าแล้วกันนะครับปั๊มแต้มกันเกมนี้ผมขอเกมหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะทุกคนน่าจะมีคูณ2เลเวลนะครับตอนจบเกมน่ะคูณ2นะครับทุกตัวเลยน่าจะเป็นทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย map เนี่ยคือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคือมันปรับแสงสว่างไม่ได้นะ แสงสว่างจะปรับไม่ได้แล้วไม่รู้ทำไมนะครับผม ดูดิแสงสว่างคือเอาออกไปแล้วครับ <laughs> นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เราเริ่มตรงไหนดี เจอผู้รอดชีวิต เริ่มสักขอสักฝั่งหนึ่งแล้วกัน นะ ยกตัวอย่างบ้านหลังหลังนี้แล้วกันนะครับหลังนี้ ข้างๆเนี่ย เสียงดังไปปะเดี๋ยวลดเสียงแป๊บนึงนะครับ โอเคบ้านหลังนี้นะครับ ดูดิอย่างโล่งนะครับทุกคนบอกเลยว่าอย่างโล่งคือตรงนี้ไม่มีไม้เลยนะมีแค่ ข้างบ้านเนี่ยจะมีแผ่นหนึ่งเห็นปะแผ่นตรงนี้แผ่นหนึ่งครับ แล้วก็ เข้ามาตรงนี้ จะเป็น เป็นแบบนี้เลยข้างบ้านโล่งๆนะครับบ้านหลังนี้ก็จะมีไม้แผ่นหนึ่ง นะ หลังนี้มีไม้แผ่นหนึ่งหลังบ้านก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งครับ จะมีแผ่นหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟคือสรุปง่ายๆเลยบ้านหลังนึงเนี่ย จะมีไม้อยู่ประมาณ 1-2 แผ่นหรือว่า 2-3 แผ่นประมาณนี้แล้วก็ที่จุกเนี่ย บ้านหลังนี้จะไม่มีหน้าต่างด้วยนะเห็นปะจะขึ้นไปไม่ได้ด้วยครับ บ้านหลังไหนที่ปิดแบบเนี้ยหน้าต่างปิดแบบเนี้ยจะจุกบนบ้านไม่ได้จะมีไม้รอบบ้านแทนนะครับ มีไม้ประมาณสักแผ่น2แผ่นรอบบ้านแทน บ้านหลังนี้ก็จะปิดเหมือนกันนะครับหลังบ้านจะมี1แผ่นนะครับแล้วก็มีกำแพงกั้นแต่ละบ้านนะครับมีหน้าต่างให้กระโดด นะครับ โอเคส่วนหน้าบ้านก็จะมีแผ่นหนึ่งเหมือนกันเห็นปะ หน้าบ้านมีแผ่นเดียวหลังบ้านมีแผ่นเดียวบ้านหลัง หลักๆเลยเนี่ย หลังหนึ่งจะมีไม้อยู่ประมาณสัก2แผ่นได้ <laughs> นะครับแล้วก็ ทางข้าง เอาตรงกลางแมปแล้วกันเรียกว่าตรงกลางแมปนะครับ ก็จะโล่งๆหน่อย อุ้ยจะปั่นเสร็จ 2-3 เครื่องแล้วเดี๋ยวรีบเลย นะครับแล้วก็ตรงกลางแมปเนี่ยจะมีไม้ประมาณแผ่นหนึ่งนะดูดิคือแบบโล่งมากกลางแมปตรงเนี้ย นะ แล้วก็เครื่องปั่นไฟจะหายากหน่อยนะผมว่า มาดูบ้านหลังนี้ครับหลังนี้ขึ้นได้ไหมหลังนี้ก็ขึ้นไม่ได้เอ้ยได้ หลังนี้ขึ้นได้ครับได้ แต่ว่าหน้าต่างก็ปิดไหมฝั่งนี้ไม่ปิดครับกระโดดได้พอจุกได้ บ้านก็พอจุกได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมต้องรีบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูหมดเวลาซะก่อนบ้านหลังนี้มีไม้กี่แผ่นกี่แผ่นเลย หลังบ้านไม่มีครับเพราะว่าหน้าต่างเปิดได้นะครับจุกได้ ข้างหน้ามีไหมข้างหน้าไม่มีนะครับ จะมีอยู่แค่เอ้ยตรงนี้ก็ไม่มีเหรอ แสดงว่าบ้านหลังนี้มีไม้มีปะวะไม่มี นะครับมีข้างบนอย่างเดียวนะครับจุกได้ข้างบนจุกได้ นะประมาณนี้แล้วก็ระหว่างบ้านสองหลังนี้ก็จะมีไม้1แผ่นเพื่อให้เราเล่นเพื่อตัดบัตรลัดอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ บ้านพวกหลังนี้ก็จะขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ก็จะไม่มีไม้เลย หน้าบ้านไม่มีไม้ใช่ไหมหน้ารถไม่มีไม้ครับ แล้วก็หลังบ้านจะมีไม้แผ่นหนึ่งไว้ตัดบัตรลัด นะไว้ตัดบัตรลัดไว้ตัดอะไรอุ้ย นี่เนี่ยย่องทำไมขอตีสักทีหนึ่ง <laughs> ขอหยอกสักทีหนึ่งแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยจะจบเกมแล้วเนี่ยอุ้ยยังรีวิวไม่ได้เท่าไหร่เลย ก็ข้ามมาฝั่งนี้เอ้ยดูดิทุกคนคือตรงกลางเนี่ย คือตรงกลางแมปนะครับบอกเลยว่ามีไม้แผ่นเดียวดูดิเนี่ยมีตรงรถนี้แผ่นเดียวนะครับดูผมจะเดินให้ดูเห็นปะตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีเลยนะครับกลางแมปจะมีตรงนั้นแผ่นเดียว นะครับแล้วก็ตรงบ้านตรงนี้จะเป็นบ้านใหญ่แล้วกันเรียกว่าบ้านใหญ่บ้านหลักนะครับเพราะว่ามี basement ข้างล่าง นะครับ นะเนี่ย basement ตรงนี้ก็สามารถกระโดดหน้าต่างได้จูกได้ นะครับ ประมาณนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นโล่งๆเนี่ยตรงซุ้มนี้จะมีไม้1แผ่น นะครับเป็นคล้ายๆแมททึบนะแมททึบที่เรารู้จักกันนั่นดีรู้จักกันดีนั่นเอง นะครับ เขาน่าจะออกกันไปเรียบร้อยแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเรามาดูบนบ้านครับบนบ้านหลังใหญ่ตรงนี้บนบ้านก็จะปั่นได้คนแค่คนเดียวนะครับเครื่องนี้จะปั่นได้แค่คนเดียว แล้วก็จะมีหน้าต่างกระโดดบนบ้านไม่มีไม้นะ บนบ้านไม่มีไม้นะครับเฮ้ยเขาจะเปิดประตูออกกันหมดแล้วมั้งเนี่ยเวลาจะหมดแล้ว แล้วก็ข้างบ้านตรงนี้ข้างบ้านใหญ่ นะครับ จะมีไม้อีกหนึ่งแผ่นตรงนี้นะครับไว้ตัดบัตรลัด เฮ้ยคือเขาเปิดประตูแล้วอะพร้อมออกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคบ้านหลังนี้ก็สามารถจุกได้ครับหลังบ้านมีไม้หนึ่งแผ่น ตรงนี้ คือทุกคนคิดดูดิคือแบบมันไม่มีที่จุกแบบว่าเป็นแมสเทพให้เราเลยอะ คือแบบจะจุกบ้านสัดส่วนใหญ่นะครับคือไม้รอบบ้านเนี่ยจะใช้เป็นไม้ที่เป็นตัดบัตรลัดมากกว่านะครับไม้จุกสักวนสัก2รอบประมาณเนี้ย วนสัก2รอบกำลังดีนะครับ2รอบ3รอบถ้าเราหลอก killer ได้ก็จะได้อีกสัก1รอบก็ได้ประมาณนั้น จะได้อีกยาวๆเลย อะไรอะรีบเปิดประตูกันเกิน นะก็จะประมาณนี้ครับผมถือว่า แบบเนี้ย ไม้น้อยมากนะครับตรงนี้ก็มี1แผ่นนะครับเนี่ยมี1แผ่น แล้วก็หลังบ้านตรงนี้ไม่มีเลยนะตรงนี้คือแบบปั่นฟรีนะครับดูดิอย่างโล่งเลยคือแบบถ้า killer เดินมาเนี่ย คือต้องโดนยังไงก็ต้องโดนอ่ะสักแผลหนึ่งนะครับคือเจ็บหนึ่งเลยอ่ะนะ โอ้เพื่อนเวลาจะหมดแล้ว โอเคคือเวลาเรามีจำกัดนะครับทุกคนผมก็จะรีบรีบหน่อย บ้านนี้ผมรีวิวไปยัง น่าจะอ้อมแล้วมั้งเนี่ย น่าจะอ้อมแล้วนะครับ ก็หลักๆเลยก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยไม้กลางแมปไม่มีเลยนะไม้กลางแมปมีอันเดียวตรงนี้เลย <laughs> ไม้กลางแบบนี้มีอันเดียวเลยนะครับเราต้องหลักๆเลยน่าจะต้องจุกบ้านมากกว่านะครับบ้านก็มีหลายหลังนะที่ไม่เปิดนะครับ บ้านหลังนี้ทุกคนมีชั้นใต้ดินด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่เบสเมนต์นะครับเป็นชั้นใต้ดินให้เล่นได้นะ เอาให้ออกกันไปหมดเลย <laughs> โอเค เวลาเรามีจำกัดมากทุกคนคือหลักๆมันคือแบบมันสร้างห้องไม่ได้ไงนะครับก็เลยต้องคืออาศัยรีวิวแบบนี้เอาแล้วกันนะครับก็ ไม่ถูกใจทุกคนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเวลามีจำกัดจริงๆนะครับผม ก็อะไรที่ผมไม่ได้แนะนำไม่ได้ทำลงในคลิปไปทุกคนก็สามารถไปดูเองได้นะครับในด่านตอกอะไรวะผมก็ลืมชื่อละ อ่ะด่านอะไรก็ช่างมันนะครับก็เอาเป็นว่าด่านใหม่แล้วกัน นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์แทนกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้ก่อนใครเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอโทษผู้รอดชีวิตทั้ง4คนด้วยนะครับ นะ ที่ไม่ได้เล่นนะครับคือมารีวิวแมปนะครับผมโอเคก็ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าบ๊ายบาย